ชุดซีลยางที่เสื่อมสภาพโดยมากจะทำให้มีความชื้นสะสมได้ครับ
สวัสดีค่ะช่างรณชัย
สวัสดีครับ
พอดีว่าวันนี้มีคำถามเข้ามาค่ะว่าเกี่ยวกับความชื้นของนาฬิกาเห็นว่ามีนาฬิกาเกี่ยวกับความชื้นมาทั้งนั้นเลยสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างเหรอคะ
ครับผมก็สาเหตุหลักๆเลยนะครับจะเกิดจากชุดซีลยางที่เสื่อมสภาพโดยมากนะครับผมจะทำให้มีความชื้นสะสมได้ครับ
แล้วข้อควรระวังและวิธีการแก้ไขยังไงบ้างคะ
ครับผมแน่นอนว่าข้อควรระวังของนาฬิกานะครับไม่ว่าจะเป็นระบบควอตซ์หรือออโต้นะครับผม ในนาฬิกาแต่ละเรือนเนี่ย จะมีชุดซีลยางมะยมและซีลยางฝาหลังอยู่นะครับและรวมถึงนาฬิการุ่นที่มีปุ่มกดเป็นพวกจำพวกโคโนกราฟตรงนั้นนะครับก็จะมีชุดซีลยางปุ่มกดตรงนั้นด้วยนะครับถ้ามันมีการเสื่อมสภาพภายใน3ปีขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้มันมีความชื้นสะสมภายในได้ครับผมไม่ว่านาฬิกาที่เราจะเก็บไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ ภายในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเปิดห้องแอร์หรือว่ามี อากาศต่างๆนะครับผมก็จะมีความชื้นสะสมได้ครับ
แล้ววันนี้มีนาฬิกาอะไรมาแนะนำบ้างคะเนี่ย
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีจำนวน 7 เรือนได้เลยนะครับผมก็จะเป็น TAG Heuer นะครับผมแล้วก็ Omega รวมถึงจะเป็น Rolex แล้วก็ Patek Philippe ด้วยครับผม เดี๋ยวไปดูกันทีละเรือนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง พบกับเรือนแรกนะครับจะเป็น TAG ก้างปลานะครับเรือนนี้เป็นระบบควอตซ์สาเหตุนะครับความชื้นนะครับสะสมภายในค่อนข้างเยอะรวมถึงแบตเตอรี่ที่หมดมาเป็นระยะเวลานานครับผมทำให้เครื่องมีความชื้นนะครับสะสมเกิดจากทั้งแบตเตอรี่คายน้ำกรดแล้วก็เรื่องของซีลยางที่เสื่อมสภาพครับผมเรือนนี้ก็ต้องมีการล้างเครื่องเปลี่ยนชุดซีลยางมายมซีลยางฝาหลังรวมถึงเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับผม และสำหรับนาฬิกานะครับ TAG เรือนนี้จะเป็นระบบ automatic นะครับผมเครื่องมีความชื้นนะครับผมมีการเสื่อมสภาพการเสื่อมสภาพของนาฬิกา automatic เนี่ยนะครับที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นเรื่องของการเดินนะครับการเดินเนี่ยจะเดินไม่ค่อยเที่ยงตรงเท่าไหร่นะครับจะบางเรือนจะมีอาการเดินช้าบางเรือนจะมีอาการเดินเร็วนะครับขึ้นอยู่กับน้ำมันจากภายในที่เสื่อมสภาพนะครับผมเรือนนี้ต้องล้างเครื่องเปลี่ยนลานใหม่ครับผม สำหรับ TAG Link เรือนนี้ แน่นอนครับผมที่เราเห็นอยู่นี้นะครับจากรูปภาพเนี่ยจะเป็นเรื่องของมะยมเกลียวนะครับที่เสื่อมสภาพนะครับทำให้ความชื้นที่มีความสะสมภายในค่อนข้างเยอะ เรือนนี้ต้องมีล้างเครื่องใหม่เปลี่ยนลานแล้วก็เปลี่ยนมะยมตามรุ่นเลยครับผม และนี่อีกเรือนหนึ่งจะเป็น Omega C Master นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นยอดฮิตนะครับ 007 เลยนะครับ หลังตัวนี้จะเป็นนาฬิกาค่อนข้างจะหายากแล้ว เรือนนี้นะครับมีความชื้นสะสมเหมือนกัน แต่ละเรือนนะครับลูกค้าเนี่ยจะเป็นเจ้าเดียวกันหมดเลยนะครับ ลูกค้าจะเก็บไว้ภายในเซฟ จะมีอยู่วันนะครับเอาจะนำมาใช้งานปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าแต่ละเรือนเนี่ยเดินไม่เที่ยงตรงสักเรือนเลยนะครับผมสาเหตุหลักๆ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความชื้นนะครับซีลยางที่มันเสื่อมสภาพเนี่ยครับจะทำให้มีผลกับการเดินค่อนข้างเยอะเลยครับ สำหรับ Patek Philippe นะครับ2เรือนนี้นะครับเราเห็นเนี่ย2เรือนนี้จะต่างตรงหน้าปัดนะครับผมจะเป็นรุ่นเดียวกัน เรือนนี้นะครับก็ต้องมีการล้างเครื่องใหม่เหมือนการล้างเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ครับผมถึงจะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมครับสำหรับนาฬิกาที่เราเห็นสายค่อนข้างจะเป็นรอยค่อนข้างเยอะนะครับ ช่างจะแนะนำขัดไปด้วยนะครับผม เดี๋ยวรูปจะมีให้ดูภายหลังซ่อมเสร็จนะครับผม และสำหรับนาฬิกายอดฮิตของ Magnano เลยนะครับ ก็จะเป็น Rolex ที่กระจกแตกช่วงนี้จะเข้ามาเยอะมากครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Datejust นะครับ กระจกจะมีการร้าวอยู่ที่ขอบตัวเรือนนะครับ ลูกค้าใช้งานมานานนะครับ มีการกระแทกกับขอบโต๊ะบ้างนะครับ บางทีใช้แบบ มีการสะเทือนหรือหล่นบ้างนะครับ ก็จะมีรอยสำหรับกระจก sapphire เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าถ้ามันมีการแตกร้าวนะครับ จะเห็นได้ชัดเลย เดี๋ยวดูรูปเอานะครับผม เรือนนี้ต้องมีการล้างเครื่องเปลี่ยนกระจก sapphire ใหม่ แล้วก็เรื่องของลานด้วยครับผม
Rolex ที่กระจกแตกเปลี่ยนแค่กระจกอย่างเดียวไม่ได้เหรอคะเคสนี้
ครับผมก็ถ้าเป็นนาฬิกาที่กระจกแตกนะครับ ช่างต้องแนะนำล้างเครื่องควบคู่กันไปด้วยครับ เพื่อให้ได้มาตรฐานนะไม่งั้นเครื่องจะมีความชื้นสะสมอยู่ภายในค่อนข้างเยอะเลยครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับความรู้ในวันนี้
ได้ครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาซ่อมกับ Magnano สามารถส่งมาตามช่องทางไปรษณีย์ต่างๆ ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ตามนี้นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ท่านใดที่สนใจตรวจเช็คนาฬิกาฟรีได้ที่สำนักงานใหญ่ Magnano Ratchaphruek หรือ Magnano ทุกสาขาเลยครับ หรือสอบถามเบื้องต้นได้ที่ Line @magnano @magnano ครับ หรือโทร 092-302-6900 ได้ครับ แล้วทีมงานช่างจะมีการตอบไปครับ สวัสดีครับ